งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
60 ปีมีคุณค่า น้อมวันทา มุทิตาคารวะ โรงเรียนดงเกลือวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101 เขต 2 นายดอน โพสูง ครูโรงเรียนดงเกลือวิทยา ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการครั้งแรกปีพุทธศักราช 2523 ที่โรงเรียนบ้านโจด ตำบลปะเคียบ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2524 ได้ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านเหล่าหัวภู ตำบลกกกุง อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด ในตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2531 ได้ย้ายมาที่โรงเรียนดงเกลือวิทยา ตำบลคูเมือง อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ความภาคภูมิใจในวิชาชีพครู มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นพ่อพิมพ์ของชาติ จนถึงวัยเกษียณ ได้ใช้ความรู้และประสบการณ์ในอาชีพอย่างสมบูรณ์ สิ่งที่อยากฝากสานต่อ การเป็นครูไม่ใช่เฉพาะเรียนจบวิชาชีพครูเท่านั้น จะต้องมีจิตวิญญาณของความเป็นครูด้วย นางทองมากคำหอน ครูโรงเรียนดงเกลือวิทยา ประวัติการรับราชการ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2525 เข้ารับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านหัวนา ตำบลกกกุง อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด 27 กันยายน พุทธศักราช 2530 ได้ย้ายมาที่โรงเรียนดงเกลือวิทยา ตำบลคูเมือง อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ
เที่ยงธรรม
ความภาคภูมิใจในวิชาชีพครู มีความภูมิใจในวิชาชีพครู
ทุกคนเท่าเทียมกัน
สอนให้เด็ก อ่านออกเขียนได้
มั่นคง
เปอร์เซ็นต์การอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนดีเยี่ยม เนื่องจากเกิดจากการทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ เป็นสิ่งที่พูดได้อย่างมั่นใจ และมีความสุขที่เห็นเด็กๆอ่านออกเขียนได้
สวมเครื่องแบบสม
ผู้ปกครองให้ความไว้วางใจที่มอบลูกหลานไว้ให้ดูแล
ยาข้าราชการ
สิ่งที่อยากฝากสานต่อ
และได้ทำภาระ
อย่าทิ้งอุดมการณ์ที่เราตั้งใจ
หน้าที่สำคัญ
ให้รักในอุดมการณ์ของตัวเอง
รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
และมุ่งมั่น ไปให้ถึงสิ่งที่หวัง แล้วสานต่อให้เกิดผล
จะเดินรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ
และเป็นประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัวและประเทศชาติ
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
เติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย